อันนี้เขาบอกว่า
คนนี้ที่พูดฮะ rebrand ยังไม่พอ
ฮะ
อาจารย์กฤษดาบุญเรืองเป็นนักวิชาการอิสระแค่อยู่อเมริกานะฮะ
ต้อง reinvent ครับอย่างแรกบอกเลยหยุดคิดการเมืองมุ่งพรรคก่อน
ครับ ครับอันนี้เนี่ยเป็นเป็นความเห็นของอ่านักธุรกิจท่านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มานานนะอันนี้มีการเสนอแนวคิด
อืม ครับ
นะบอกว่าตอนนี้อย่าไปคิดเลยว่าจะร่วมรัฐบาลดีไหมไม่ร่วมอะไรอย่างนี้
ฮะ
นะฮะ
เอาพักก่อน
แล้วเขาก็บอกว่าได้ข่าวมาว่ามีสสเนี่ยจับกลุ่มกันเตรียมต่อรองเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งจริงก็เป็นความจริง
ครับ ฮะ
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าให้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านฟื้นพรรคดีกว่า
ฮะ
นะฮะนักธุรกิจท่านนี้ที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มานานบอกว่าอย่าเพิ่งเลย
ฟื้นก่อนดีกว่า
ฟื้นก่อนโดยบอกว่าแค่พูดอย่างเดียวไม่พอ
ฮะ ครับ
ต้องตั้งเป็นสถาบันเลย
อ่ะแล้วคำถามต่อมาคือแล้วจะทำยังไงล่ะ
อ่า
rebrand ถ้าไม่พอคือโจทย์ก็ต้องจับให้ได้ Trending up ยุคใหม่ๆเนี่ยนะใช้สื่อสังคมออนไลน์เดี๋ยวนี้ทำอะไรขออนุญาตแล้วกันก้าวไกลบอกทำอะไรต้องเปิดเผยประชาชนตรวจสอบได้หลายคนก็ชอบ
ครับ ครับอืม ครับ
ไอ้ที่มันไม่ได้แล้วเนี่ยประเภทแบบไปของลับคุยรับดิวรับดิวลวงอะไรแบบเนี้ยคนไม่มีส่วนร่วมประเภทแบบอ๋อเลือกผมเข้าสภาที่เหลือคุณไม่ต้องทำอะไรแบบเนี้ยคนจะไม่เอาละ
อ่า ไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็คาดการณ์ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่เป็นคาดการณ์มีคนที่เปิดตัวคนเดียวฮะ
คุณอลงกรณ์
คนนี้ <laughs> เปิดตัวจริงคนเดียว
ฮะ ส่วนที่เหลือคุณอภิสิทธิ์รอใหญ่ยังไม่แต่เห็นบอกทีมงานพร้อมทำงาน
ที่มาพร้อมทำงาน
แต่ยังไม่ประกาศ
ครับ
นายกชายฐานสสน่าจะแน่น
ครับ
ยังไม่ประกาศ
อืม
อ่ะคุณอลงกรณ์แล้วก็มาดามเดียอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าใหม่ในพรรคด้วย
ก็คือมีคนสนับสนุนเยอะ
ครับ
นะครับอยากจะให้เข้ามาเปลี่ยนแปลงอยากจะให้เข้ามาฟื้นพรรคแล้วก็ด้วยความเป็นผู้หญิงคือมันก็จะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ได้โดยกายภาพเลยไง
อ่า อ๋อ นี่ชัดเลยนะ
อ่าเพราะว่าหัวหน้าพรรคส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายหมดนี่ก็เป็นผู้หญิงขึ้นมา
ฮะ ครับ
แล้วเป็นพรรคใหญ่ด้วยใช่ไหมครับอ่า
ความเป็นอนุรักษ์นิยมถ้าเป็นผู้หญิงมานี่เปลี่ยนภาพแน่โจทย์เขาคือ
ใช่ครับ ครับ อืม
ไม่เอ้ผมจำได้คุณอภิสิทธิ์ก็เคยเป็นนายก
ครับ
คุณชวนเป็นนายกอยู่สองรอบแต่บอกพอไปดูเลือกตั้งชนะรอบล่าสุดสามสิบเอ็ดปีที่แล้วเลยเหรอ
สามสิบเอ็ดปีคือชนะครั้งสุดท้ายนี่การเลือกตั้งปี สามสิบห้าทับสองฮะ
ฮะ
ก็คือที่ส่งคุณชวนเป็นนายก
ครับ
รอบแรก
รอบแรกชวนหนึ่งสมัยชวนหนึ่ง
นะครับ ครับพอชวนสองเนี่ยเป็นการพลิกขั้ว
อ๋อความหวังใหม่ความหวังใหม่เมื่อกี้อ่าอ๋อ
คุณอภิสิทธิ์เป็นการพลิกขั้ว อ่าคุณอภิสิทธิ์เป็นการพลิกขั้วเหมือนกัน
ครับ
จากพรรคพลังประชาชนที่มีคุณสมัครเป็นนายก
ฮะ
อ่าแล้วก็พลิกขั้วมา
ก็คือพลิกโดยที่ไม่ได้ชนะการเลือกตั้งแบบเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
ใช่ครับฉะนั้นก็คือตั้งแต่ปี สามสิบห้าทับสองเนี่ยเขาไม่เคยชนะเลือกตั้งอีกเลย
ครับแล้วนี่ปีหกหกโอ้สามสิบเอ็ดอ่ะ
นะครับ ใช่ครับสามสิบเอ็ดปี
สสน้อยมากครับยี่สิบห้าคนแล้วก็บอกว่าการเมืองตอนนี้มันเปลี่ยนและไอ้คำว่าเปลี่ยนเมื่อก่อนเขาบอกอะไรถ้าเป็นสมัยไทยรักไทยพลังประชาชนคู่แข่งคือพรรคประชาธิปัตย์แต่รอบนี้เขาบอกไม่ใช่อีกแล้วฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ คือถ้าเราดูเนี่ยย้อนกลับไปก่อนที่จะมีพรรคไทยรักไทยแล้วกันนะครับ
ครับ
คือประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็มีขึ้นมีลงก็ชนะบ้างแพ้บ้างบางทีเนี่ยพอเป็นรัฐบาลความนิยมก็ตก
ฮะ ครับ
ก็ไปเป็นฝ่ายค้านความนิยมก็ขึ้นมา
อ่า
อ่าคือมันจะสลับกันอย่างนี้อ่าแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วคือการเมืองเก่าเนี่ยเห็นไหมฮะตกครั้งนี้ฟื้นครั้งหน้า
ก็จะสับไปสับมา ฮะ อ๋อ ครับ
เป็นรัฐบาลคะแนนลดเป็นฝ่ายค้านคะแนนขึ้น
อ่า
นะฮะ
หลายคนก็บอกทำงานค้านเก่งเหลือเกินคะแนนก็ขึ้น
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะฮะ
อ่าแต่การเมืองใหม่มันไม่มีวงจรเดิมนี้แล้วครับ
โอ้โห ถ้าไม่งั้นถ้ารอนี่คือรอตายเลยนะแล้วการเมืองใหม่ตอนนี้คืออนุรักษ์นิยมของเดิมคือพูดง่ายคนรุ่นใหม่ๆเขาบอกว่าไม่อยากได้อะแล้วเดี๋ยวนี้ใช้โซเชียลมีเดียมีอะไรปุ๊บมันเร็วมันไวมันแรงมาก
ครับ ครับ อืมอืม
อันนี้เขาบอกว่า
คนนี้ที่พูดฮะ rebrand ยังไม่พอ
ฮะ
อาจารย์กฤษดาบุญเรืองเป็นนักวิชาการอิสระแกอยู่อเมริกานะฮะ
ต้อง reinvent ครับอย่างแรกบอกเลยหยุดคิดการเมืองมุ่งพรรคก่อน
ครับ ครับอันนี้เนี่ยเป็นเป็นความเห็นของอ่านักธุรกิจท่านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มานานนะอันนี้มีการเสนอแนวคิด
อืม ครับ
นะบอกว่าตอนนี้อย่าไปคิดเลยว่าจะร่วมรัฐบาลดีไหมไม่ร่วมอะไรอย่างนี้
ฮะ
นะฮะ
เอาพรรคก่อน
แล้วเขาก็บอกว่าได้ข่าวมาว่ามีสสเนี่ยจับกลุ่มกันเตรียมต่อรองเข้าร่วมรัฐบาลซึ่งจริงก็เป็นความจริง
ครับ ฮะ นี่ยังไม่ได้หัวหน้าพรรคใหม่ยังไม่ได้กรรมการบริหารใหม่จะเข้ารัฐบาลแล้วเหรอฮะ
นะฮะ ครับเพราะว่าสสเขาได้เข้าสภาแน่ไงฮะเขาก็มีการไปคุยกันแล้ว
ฮะ อ๋อ
นะครับไปต่อรองอะไรกันแล้ว
ครับ
นะครับข่าวที่ออกมาเนี่ยมีการเจรจาว่าจะได้กี่ตำแหน่งนี่มีจริง
โอ้โห
นะครับในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าให้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านฟื้นพรรคดีกว่า
ฮะ
นะฮะนักธุรกิจท่านนี้ที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์มานานบอกว่าอย่าเพิ่งเลย
ฟื้นก่อนดีกว่า
ฟื้นก่อนโดยบอกว่าแค่พูดอย่างเดียวไม่พอ
ฮะ ครับ
ต้องตั้งเป็นสถาบันเลย
อ่ะทำงานเรื่องปฏิรูปนะครับอย่าเอาแค่พูดไปดูอีกท่านผู้ชมฮะ
ครับ
rebrand ไม่พอนะครับ
ครับ
แล้วคำถามต่อมาคือแล้วจะทำยังไงล่ะ
อ่า
rebrand ถ้าไม่พอคือโจทย์ก็ต้องจับให้ได้ Trending up ยุคใหม่ๆเนี่ยนะใช้สื่อสังคมออนไลน์เดี๋ยวนี้ทำอะไรขออนุญาตแล้วกันก้าวไกลเขาบอกทำอะไรต้องเปิดเผยประชาชนตรวจสอบได้หลายคนก็ชอบ
ครับ ครับอืม ครับ
ไอ้ที่มันไม่ได้แล้วเนี่ยประเภทแบบไปของลับคุยรับดิวรับดิวลวงอะไรแบบเนี้ยคนไม่มีส่วนร่วมประเภทแบบอ๋อเลือกผมเข้าสภาที่เหลือคุณไม่ต้องทำอะไรแบบเนี้ยคนจะไม่เอาละ
อืม อ่า ไม่ได้แล้วแต่เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ฮะ ครับ
นะครับอย่างเช่นที่บอกว่าพูดคุยเปิดเผยนโยบายชัดเจนไม่มีแทงกั๊กจะเห็นได้ว่าตอนแทงกั๊กเรื่องจับมือกับลุงเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าเพื่อไทยก็กระอักมาแล้วนะครับแต่
ฮะ ฮะ
ก้าวไกลเขาชัดเจนมีเราไม่มีลุง
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงชัดเลยครับ
เห็นไหมมัน ได้เลยนะฮะครับ
อ่ะทีนี้ฮะเขาบอกว่า
อืม
มันไม่พอแล้วอย่างที่บอกไปจะ rebrand reform ต้อง
ครับ
reinvent เลยสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ อืม
ผู้นำต้องใช้เทคโนโลยีเอาก็จะประกอบกับข้อก่อนใช่ไหมครับแล้วก็จะสู้กับก้าวไกลต้องดูแหละอนุรักษ์นิยมกับทุนนิยมสมัยใหม่จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ฐานเสียงคือหลายคนบอกก้าวไกลเอาคนรุ่นใหม่ไปหมดแล้วแล้วคนรุ่นใหม่ยิ่งมายิ่งโตฮะจะเหลืออะไรให้เจาะกันอีกล่ะครับ
ฮะ นั่นแหละครับคืออาจารย์
อาจารย์กฤษดาเมื่อกี้
อาจารย์กฤษดาบุญเรืองเนี่ยก็ได้พูดอยู่เหมือนกัน
ฮะ ครับ
นะครับว่าถ้าเผื่อเราไป เจาะกลุ่มเดียวกัน
ครับ
กับก้าวไกลเนี่ยสู้ไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเขากวาดไปหมดแล้วแล้วเขาวางฐานเข้มแข็งแล้ว
อ๋อเขาแน่นแล้วเขาแน่นแล้วฮะ
เขาแน่นแล้วฉะนั้นมันต้องไปหาความต่างที่จะ มาเจอกันมาคุยกันจริงๆเราเคยคุยกับอาจารย์ปิยบุตรอาจารย์ปิยบุตรบอกว่าถ้าไปดูคะแนนเลือกตั้งในกทมนะ
ครับ ฮะ ครับ
ที่สองเนี่ย เป็นโดยไทยสร้างชาติเกือบทั้งหมด
อ๋อ
ก็แสดงว่าคนอนุรักษ์นิยมยังมีคะแนนเหนียวแน่นเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีนโยบายที่อาจจะต้องถ้าเรียกในตามภาษาใหม่คือต้องเซ็กซี่หน่อยต้องมีชวนให้เลือก
ฮะ อ่า ต้องต้องฟังแล้วว้าว
ต้องใช่
อ่าที่สองอาจจะกลับมาเป็นที่หนึ่งก็ได้
นะฮะ ครับแสดงว่าคนเนี่ยยังมีคนกลุ่มนี้อยู่ไม่น้อย
ครับ
อ่าฉะนั้นถ้าจะมาแข่งโดยที่อ้าวไปสู้กับชิงแต่คนรุ่นใหม่เนี่ย
ฮะ
มันสู้ไม่ได้แล้ว
อ่าอันนี้อาจจะต้องดูนะฮะว่าจุดไหนบ้างทีนี้
อ่า ครับ
เอาจริงๆเนี่ยอันนี้ก็คาดการณ์ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่เป็นคาดการณ์มีคนที่เปิดตัวคนเดียวฮะ
คุณอลงกรณ์
คนนี้ <laughs> เปิดตัวจริงคนเดียว
นะฮะ ส่วนที่เหลือคุณอภิสิทธิ์รอใหญ่ยังไม่แต่เห็นบอกทีมงานพร้อมทำงาน
ทีมงานพร้อมทำงาน
แต่ยังไม่ประกาศ
ครับ
นายกชายฐานสสน่าจะแน่น
ครับ
ยังไม่ประกาศ
อืม
อ่ะคุณอลงกรณ์แล้วก็มาดามเดียอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าใหม่ในพรรคด้วย
ก็คือมีคนสนับสนุนเยอะ
ครับ
นะครับอยากจะให้เข้ามาเปลี่ยนแปลงอยากจะให้เข้ามาฟื้นพรรคแล้วก็ด้วยความเป็นผู้หญิงคือมันก็จะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้ได้โดยกายภาพเลยไง
อ่า อ๋อ ทีนี้ชัดเลยนะ
อ่าเพราะว่าหัวหน้าพรรคส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายหมดนี่ก็เป็นผู้หญิงขึ้นมา
ฮะ ครับ
และเป็นพรรคใหญ่ด้วยใช่ไหมครับอ่า
ความเป็นอนุรักษ์นิยมถ้าเป็นผู้หญิงมานี่เปลี่ยนภาพแน่
ใช่ครับ ครับ
ทีนี้ไปดูต่อท่านผู้ชมครับแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ไอ้การเลือกเนี่ยเขาไม่ได้ว่าโหวตหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะเขาบอกเอาสส
อ่าเนี่ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยอดีตหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารตัวแทนพรรคในท้องที่สามสิบมันกลายเป็นว่าสสยี่สิบห้าคน
อืม
มีสิทธิ์กำหนดชะตาหัวหน้าพรรคเลยสิฮะ
ครับเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วพอเราไปดูไส้ในสสยี่สิบห้าคนเนี่ย
ครับ ฮะ
มันเป็นใต้ซะสิบเก้าใต้ในนี้ <laughs> ที่นี้เนี่ยรวมประจวบด้วยนะ
ฮะ
รวมประจวบด้วยทีนี้เราก็ทราบดีว่าเลขาธิการพรรคท่านเก่าที่บอกประกาศล้างมือทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ท่านก็อยู่ประจวบอ่าก็คือสองที่ก็เป็นของท่าน
โอ้โห ฮะ
แล้วก็ในภาคใต้ที่เหลือเนี่ย
ครับ
ก็จริงๆก็มีอยู่สามสายพูดง่ายๆก็คือสายของท่านต่อท่านเฉลิมชัยเองเนี่ยนะฮะท่านอดีตเลขาแล้วก็ท่านนายกชาย
ฮะ ใช่ฮะ คุณเดชอิศซึ่งก็อาจจะลงชิงหัวหน้าพรรค
ที่ที่มี อ่าก็ใช่อีกสายนึงก็คือท่านนิพนธ์บุญญามณี
ครับ
ก็คือสามสายนี้
โอ้โหแล้วผมถามว่าแล้วสายนายกชายจะโหวตให้คนอื่นไหมล่ะฮะ
อ่า
แล้วสองสงขลาเข้ามาตั้งหลายคนน่ะ
ครับก็อย่างก่อนจะเข้ารายการเนี่ยก็ได้คุยกับคุณอ๋องคุณอ๋องบอกว่าได้ไปนับแล้ว
ฮะ
สิบเอาเอาถ้าไม่ถ้าไม่นับประจวบนะสิบเจ็ดเสียงเนี่ยสิบเจ็ดเสียงตัดประจวบไปเนี่ย
ฮะ อ่า ครับ
ก็คือสองจังหวัดอะสงขลากับนครศรีธรรมราชเนี่ย
นครศรีธรรมราชก็แทบจะกำหนดได้แล้ว
ก็แทบจะครึ่งหนึ่งแล้ว
ว่าใครเป็นหัวหน้าพรรค
ใช่ไหมฮะนี่
นะฮะ
ฮะ
แต่เขาบอกจะมีผลอีก คือเอาละสสทุกคนเข้าสภาก็อยากเป็นรัฐบาล
ครับ
แต่เขาบอกสมมุตินะถ้าเป็นนายกชายหรือเป็นคุณอภิสิทธิ์หลายคนบอกอยากกลับมามันจะมีผลอีกว่าจะร่วมรัฐไม่ร่วมรัฐแล้วที่พี่ก๊อฟบอกไปคุยมาเนี่ยต้องถามว่าใครไปคุยมาด้วยนะ
<laughs> ก็คือเขาอาจจะมั่นใจว่าถ้าเผื่อเขาคุยแล้วก็สสแพ็กกันได้เพราะมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เนี่ยก็อาจจะเข้าอ่าก็คือกำหนดตัวนายกเอ้ยขออภัยครับกำหนดตัวหัวหน้าพรรคได้
ครับ หัวหน้าพรรค ครับ
พอได้ตัวหัวหน้าพรรคก็จะมีสัญญาณในการร่วมรัฐบาลแต่ถ้าหัวหน้าพรรคไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างเช่นคุณอภิสิทธิ์นะครับก็มีการไปถอดรหัสจากคำพูดที่เพิ่งไปพูดที่ธรรมศาสตร์
ฮะ ครับ โอ้โห ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนวันเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะครับที่มีการสัมมนาเนี่ยก็ไปพูดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับไปพูดวิจารณ์องค์กรอิสระอย่างรุนแรง
ฮะ ครับ
นะครับอันเนี้ยมันก็ชัดเจนว่าน่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาล
น่าจะไม่ใช่
นะฮะ
อ่าทีนี้อย่างที่บอกไปท่านผู้ชมครับพอมีการโหวตมาเนี่ยสสนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอยู่เท่านี้โดยหลักๆก็คืออย่างที่บอกไปว่าไม่กี่จังหวัดน่ะก็แทบจะเกินครึ่งของสสเข้าไปแล้วนะฮะ
ครับ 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 ครับนี่ฮะก็เลยทนายเชามีขวดเนี่ยแกเคยเป็นอดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะครับแกก็มาเสนอว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ
ครับ เออ
ก็มาเสนอว่าต้องล้างไอ้ระบบเดิมนี้ซะ
ฮะไอ้ระบบสัดส่วนเมื่อกี้นะฮะ
นะครับ ครับผมมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อจะได้
ครับ
นำมาสู่การฟื้นพรรคใหม่เพราะเมื่องั้นเนี่ยชะตากรรมจะไปกำหนดอยู่กับสสแค่ยี่สิบห้าคนนะครับ
ฮะแต่เมื่อกี้สามร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะที่จะเข้าประชุมแต่สุดท้ายถามยี่สิบห้าคนดีกว่าว่าเลือกใครเพราะเสียงเยอะมากฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะไปอีกท่านผู้ชมฮะแล้วพรรคประชาธิปัตย์จะฟื้นออกมาแบบไหนยังไงครับอันนี้คือบอกว่าอ่ะอยากอยากจะแก้นะฮะอ่ะ
ครับ
อ่ะมีมีอีกไหมฮะท่านผู้ชมฮะ
อ่า
อ่ะคือถ้าเกิดเป็นแบบนี้ถามว่าจะได้ใครออกมามันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนเพราะอาว่าตรงๆแหละหลายคนบอกนี่คืออนุรักษ์นิยมอันดับหนึ่งเลยฮะ
ใช่ครับทีนี้มันก็จะมีคนพูดถึงแนวที่เขาเรียกว่า neo conservative
ครับ
นะฮะ conservative แต่ปรับปรุงตัวให้ทันสมัย
นีโอคือใหม่คอนเสิร์ตก็คือเป็นอนุรักษ์นิยมสมัยใหม่
อ่า ใช่ฮะ มันก็มีเขาก็มียกตัวอย่างโมเดลนะฮะอ่าอย่างเช่นพรรคเลเบอร์
ครับ
ของ
อังกฤษครับ
อังกฤษนะฮะ จริงๆแล้วผมก็เคยฟังสัมภาษณ์นะของผู้นำพรรคที่ก้าวขึ้นมาเป็นนายกคือชนะเลือกตั้งในรอบสิบหกปีสี่สมัยนะแพ้มาตลอด
ฮะ
นะครับแล้วก็กลับมาชนะเนี่ย
แล้วก็สามารถกลับมาได้
เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนตั้งแต่เครื่องแต่งกายเลยคือเมื่อก่อนเลเบอร์ก็เป็นพรรคแบบใส่นุ่งยีนอะไรเงี้ยก็ต้องมาปรับเนื้อปรับตัวใหม่ให้มันทันสมัยขึ้นดูสุภาพดูอะไรขึ้นมากขึ้นนะครับใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเปลี่ยนทั้งหมดไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ผิวเผินนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีการสื่อสารเนี่ยทุกอย่างมันต้องต้องปรับใหม่ทั้งหมด
ฮะ ฮะ